ผมมาร้องเพลงครับ ที่เวทีแม่พุ่มพวงเจอ น้องเปาวลี น่ารักมากอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผม ไปคุยกับเขาก่อน ขอถ่ายรูป น่ารักมาก แป๊บนึง ก่อนที่ ก่อนที่จะ สัมภาษณ์ เปาวลีเดี๋ยว คือผมมาร้องเพลงร้องไปแล้วเมื่อกี้ขึ้นไปร้องแล้ว แล้วเพิ่งจะลงมา ก็ ดีใจอ่ะดีที่ได้มาร้องเวทีงาน เอ่อของแม่พุ่มพวงที่วัดทับกระดานครับ มาร้องกับโตโต้ โอ้ อ่ะ อดแหละจะสัมภาษณ์อด อดเลย อด
เขาอีกรอบหนึ่งไง
ปีหน้าเราจะ
หญิงลีหญิงลี
เดี๋ยวปีหน้าเราจะมาเฮ้ยหญิงลีด้วยถ่ายรูปแล้วเมื่อกี้นี่ไหนเดี๋ยวเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมน่ะน่ะนั่งอยู่กับผู้ชายชุดดำอ่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นหญิงลีอ่ะ เมื่อกี้ไปขอถ่ายรูปมาแล้วน่ารัก
ไปใกล้เลย ใกล้เลย
น่ารักมาก
ไปใกล้เลย
ท่านกำลังเข้าสู่บริการ
ไปใกล้เลย ไปใกล้เลยเดี๋ยวไม่เลย
ไม่อะไม่เอาอายอ่ะถ่ายรูปแล้วเมื่อกี้ถ่ายรูปแล้วอ่ะขอถ่ายรูปแล้วโอเคเลยอ่ะคุ้มอ่ะมางานเนี้ย
อยากถ่ายใหม่อ่ะอยากถ่ายใหม่ อยากถ่าย
บายครับเดี๋ยวลงคลิปให้ดูตอนร้องเพลงนะเดี๋ยวตัดต่อกัน